คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเกมที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องสนใจแน่ครับเพราะว่าหมูเนี่ยมันจะยืนสองขาแล้วถือมีดทำเชี่ยอะไร <laughs> คือมันน่าสนใจมากนะมันคือเกมบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับก็วันนี้ครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผมนะครับอยู่เกมชื่อว่า Bandit Brawler นะครับซึ่งเป็นเกมที่เนี่ยมาอ่านรีวิวนะครับเขายังเขียนว่ามึงเล่นเกมนี้เนี่ยมึงเอาเวลาไปเล่นเกม PowerPoint ยังจะดีกว่า <laughs> มันก็น่าสงสัยนะครับว่าเกมเกมหนึ่งมันจะแบบอุบาทขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ อยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว What the fuck แล้วนี่คืออะไร <laughs> นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้แกด่าฉันในใจอย่างนั้นน่ะด่าในใจกูได้ยิน <laughs> แต่ว่าจะตีไม่ได้แดกฉันหรอก <laughs> ฉันรู้ทันนะฉันมีฮาคิสังเกตว่าแต่ทรงหนวดวันนี้ใครสอนให้มึงตัดเนี่ย ใครตัดหนวดให้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เปิดมาแล้วไอ้เชี่ยนี่คืออะไร <laughs> แล้วมึงเล่นเกมอะไรกันแล้วหมูเชี่ยนี่คือยังไงต่อยหมู <laughs> เอาหยิบหมู ป้าใส่เก ยังไงฮะ ยังไงฮะ โอ้ยเชี่ยนี่กระโดดต่อยอย่าลุมดิ เก่งจริงอย่าลุมเชี่ยนี่โอ้เชี่ยนี่โอ้โหมาไม่หยุดมาไม่หยุดมาไม่หยุด อย่า ยังไงฮะ ไอ้เชี่ยตรงนั้นเล่นเชี่ยอะไรกัน <laughs> มึงจะเล่นกัน อย่า อะไรของเกมมันวะเนี่ย แล้วไก่เชี่ยนี่คืออะไร คุณผู้ชมต้องงงนะครับผมก็งงนะครับเฮ้ยคุยกับไก่ได้ด้วยสวัสดีไอตัวปัญหาถ้าหากแกจะไม่อยากจะโดนเซ็ตหย่อซูดพอสองห่อใส่ไข่แล้วก็แกต้องทำตามฉันเข้าใจไหมแน่โอเค ฉันชื่อว่าปาปี้สาเหตุที่ฉันมาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นว่าฉันไปขโมยสิ่งลึกลับมานะก็เลยถูกแปลงกลายเป็นไก่แกอยากจะออกไปจากที่นี่ไหมช่างหัว quest มันแล้วกันนะครับดูสภาพเกมคือแบบนะ มันบอกว่าให้เราไปขโมยของจากกาดนะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> ทุกครั้งที่เรากบนั่งมันจะมีเสียง เงียดเงียดนะครับเงียด <laughs> เกมโคตรอุบาท มันบอกให้เรามาขโมย ที่เปิดประตูจากกาด อ่ะขโมย แค่เนี้ยนะ เราก็ไปคุยกับไก่ โอเคนายทำได้จริงๆด้วยเอาละทีนี้ก็คือเราต้องไขกุญแจออกก็คือใส่กุญแจเข้าไปในรูแล้วก็ไขมัน แน่ เอา กลับมามึงยามหาย <laughs> ยามหายไปแล้ว เฉย โอเคเราต้องไขกุญแจนะครับ ก็คืออ๋อแบบนี้นี่เองนะ โอ้ทีนี้ก็เราเป็นอิสระแล้วครับคือหูยามที่นี่เขางอกขึ้นมานะครับเพื่อเอาไว้ประดับหัวนะครับ <laughs> กูวิ่งอยู่ขนาดนั้น <laughs> จะไม่ได้ยินดิ โอเค เฮ้ยกด E เพื่อขโมยของ กด Z เพื่อดูว่าอะไรขโมยได้บ้าง ให้เราขโมยเหรอได้เลยครับตอนเด็กทำบ่อยค้นเจอกูเอาหมดหนังสือเรียน <laughs> ขโมยหนังสือ <laughs> ขโมยทำเชี่ยเลยหนังสือโอเค คือเกมมันสมจริงอย่างนี้แหละนะครับถือว่าเราให้โอกาสผู้พัฒนากด E เฮ้ยรัดคอเลย Jesus โอเคจากนั้นกดต่อย เอาแล้วไอ้เชี่ยนี่มาไงนะมึงมาไงนะกูไม่เข้าใจ แล้วขนมปังนี่คืออะไร โอ้เราสามารถขโมยนะกูโดแม่งทั้งโต๊ะเลย กูโด <laughs> ขโมยแม่งหมดโต๊ะคุณผู้ชม หมดเลยรวย ประเด็นเลยคือมึงเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ยนักโทษคนอื่นบอก เชื่อกูนั่งหน่อย ขนาดนั่งมันยังไม่ได้นั่งบนเก้าอี้เลยคุณผู้ชมดูดิข้างบนใช่ไหม ชัวร์ นะครับ ยามบอก มา จะใส่กันอย่างเดียวเลยเชี่ยเกมเชี่ยดิ <laughs> ใส่กันอย่างเดียวเลย <laughs> หลับเลย <laughs> หลับโอเคมันให้เรามาหากุญแจ แสดงว่าทางออกต้องอยู่ข้างล่างแน่นอนครับน่าจะต้องเป็นตรงนี้ ทีนี้เทพเจ้าไก่ก็จะให้เราเป็นอิสระแล้วนะแต่ว่ามันไส้มานานแล้วอะมึงเป็นใครฮะมึงเป็นใครมาสั่งกูฮะเชี่ยเกมกาก โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือกราฟิกของเกมที่ใช้ความจุ20 จิกนะครับ แต่ว่าสภาพเกมนี่เหมือนขี้เลยครับนะครับเหมือนกินอาหารบูดๆนะครับเข้าสู่ร่างกายนะครับ ตรงนี้มีระบบชูรสด้วยนะครับนะชูรส <laughs> ชูรสเฮ้ยเชื่อมาต่อยกูเลยอยู่ด้วยกันเหรอแม่งเข้ามาต่อยเลยเชื่อทุกคนมีปัญหากูหมด เกลียดกูเกลียดกู ตาย <laughs> ตายท่าอะไรกันไม่รู้มันให้เรามาแงะบ้านนี้คุณผู้ชมแต่ว่าเราต้องหา lockpick มางัดประตูนะครับซึ่ง lockpick ไม่หาตรงไหนวะเนี่ยเกมสภาพ สวัสดีครับคุณลุงพ่อค้าสุดหล่อ ต้องการอะไร ผมต้องการซื้อของโอ้โหมีขายปลาสด เอาเป็นว่าเราขายของจากตัวก่อนนะครับ ขายแม่งหมดเลย <laughs> โดมาเยอะ สวัสดีครับมีอะไรมาโชว์ครับ นี่ครับ <laughs> ลูกเปิดประเด็น เกมไม่แจก จะต่อยหลับเลย <laughs> ต่อยแล้วไอ้ยี่นี่มึงมาเกี่ยวอะไรกันลุงชินี่น้ำกูสัตว์ เกมเชี่ยอะไรวะ ใครเอาไก่เอาไว้ข้างนี้ เจ๊ใส่เลยใส่หมดอะใส่หมดใส่ไม่ยั้งนี่ครับเราต้องเปิดโอกาสให้แบบเกมที่แบบ เกมที่ขายไม่ค่อยดีนะครับแน่เราต้องเปิดใจเปิดโอกาสคุณผู้ชม หมูเชี่ยนี่คืออะไรเนี่ยสกายไฮหมูบินโอ้เราสามารถเอาหมูเคลี้ยงได้คุณผู้ชม เด็กจีบกันไอเด็กเหี้ยไอเด็กเชี่ย ยังไงครับ ไอเชี่ย ต่อยเด็กเป็นกระสอบทราย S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  เกมนี้สามารถเอาอาวุธขึ้นมาได้ด้วยครับโอ้โหกระบี่กระบองนี่กระบี่กระบอง มีหมาด้วย เฮ้ยปลาหมา วัดหมาระเบิด What the fuck ตบ <laughs> จุดประสงค์ของมึงคืออะไรเนี่ยเราสามารถซื้อข้าวได้ไหมซื้อข้าวซื้อข้าวเฮ้ยนี่มี lockpick มี lockpick นะฮะที่เหลือเราจะขายนะครับขายให้หมด ขาย <laughs> เยอะขโมยมาเยอะเกิน <laughs> ขาย รวยเลยโอเคเดี๋ยวลองไปทำ quest ก่อนนะครับว่า quest มันให้ทำบ้าอะไรนะครับ อ่ะ quest ให้เข้าบ้านนี้ ให้ขโมยของสองอย่าง จากบ้านนี้โอเคครับ เดี๋ยวมึงเข้ามาทำอะไรเนี่ย เข้ามาเจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านต่อย ตบนี่ตบ ถีบ มึนเจ้าของบ้านบอกกูไม่ไหวแล้วอยากจะขโมยอะไรเอาไปหมดเลย ไปครับหมดบ้านเลยครับเขาเรียกว่ายกเขา <laughs> แม่งอะไรวะเนี่ยคือแบบ มีของอะไรในบ้านแบบมึงหายหมดอะจริง นะครับไม่รู้ว่ากระเป๋าเอาซุกซ่อนไว้ตรงไหนนะครับเอาเป็นว่าแบบมึงมาเท่าไหร่มึงหมดบ้านนะมึงหมดบ้าน <laughs> ซ่อนอะไรไว้ เนี่ยคนเชี่ยอะไรมันจะยืนถือชามข้าวหมาย แล้วไอ้เชี่ยทหารมีไว้ทำอะไรเนี่ยฮะ ชักหมันไส้กูแล้ว ชักหมันไส้ โอ้ยตรงนี้ดูเป็นเมืองมากเลยทุกคนนะ เหมือนกับว่ามันเฝ้าอะไรอยู่ สวัสดีครับ ขอเข้าข้างในได้ไหมครับ ถ้าทางจะต้อง ใช้ส้นตีนเพื่อเข้าไปนะครับโบสถ์ลัทธิประหลาด ตบไปเยี่ยยามหน้าโบสถ์ทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับว่าไหนเกมมันมีอะไรอีก นะครับขออนุญาตเบิ่งหน่อยสิ โบสถ์ลัทธิประหลาดอย่างนั้นเหรอเข้าโบสถ์มาเพื่ออะไรครับ ขโมยแก้ว ขโมยทุกอย่าง <laughs> เฮ้ยมีห้องลับใต้โบสถ์แสดงว่าต้องมีอะไรที่มันมูลค่าสูงมากแน่ๆครับดูโอ้ยกล่อง100 ล้านรวยครับ100 ล้าน100 บาท100 บาท ผมอุตส่าห์ให้โอกาส นะครับอุตส่าห์ให้โอกาสเกมมึงแล้วแต่แบบ เกมมึงแม่ง <laughs> เกมว่าเกมเถื่อนชัดๆ นี่อะไรสถานที่น่าจะเป็นผับบาร์ปาร์ตี้ น่าเก็บ <laughs> กูเก็บแก้วมึงแก้วเดียวโอ้โห มึงมาหมดร้านเลย ไอ้เชี่ยแล้วเนี่ยโอ้อย่าลุมดิอย่าลุม แม่งหมาหมูไอ้เชี่ยหมาหมูไอ้สัสยังไงฮะยังไงฮะ ยังไง นะครับคือเกมที่มันกากมากอะคุณผู้ชมนะครับกาก มึงยืนโชว์นมเชี่ยอะไรฮะ เสียงเด็ก ไม่เห็นจะเป็นเด็กตรงไหนเลยเกมนี้น่าจะบั๊กทั้งเกม ดูแบบ มึงเอาแจ็คกันไว้บนบ้าน มึงไม่ใช่แล้วเว้ย นะครับ ไม่มีอะไรที่แบบ มันเป็นเกมที่แย่มากคุณผู้ชม นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับที่เล่นมาทั้งหมดนะครับ นอกจาก quest จะ bug แล้วเนี่ย quest ไม่ยังกระจอกด้วยนะครับแล้วเกมมันก็โคตรกระจอกนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไม่ไหวจริงนะครับเกมกากชิบหายนะครับและที่สำคัญก่อนจากกันไปนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์เพื่อความอดสูงผมนะครับเดี๋ยวต้องไปขอคืนตังค์ในเกมนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปจัดการนกก่อน ผมอยากรู้ว่าผมสามารถต่อยนกได้หรือเปล่านะครับ ต่อยนกไม่ได้ เด็กตก <laughs> ทีมเด็กไม่ได้เหรอ โอ้ เกมนี้แม่งเกมนี้ว่ายน้ำไม่ได้คุณผู้ชมเนี่ยเพราะนั้นตกน้ำตายก็ได้